การกดดันไต้หวันนั้นไม่ต้องการให้ไต้หวันแบ่งแยกตนเองประกาศอิสรภาพนะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทางจีนทำการกดดันที่ผ่านมาก็ทำการซ้อมรบหลายต่อหลายครั้งแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ของไต้หวัน ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็ให้การสนับสนุนไต้หวันด้วยการขายอาวุธ นะครับของฟรีไม่มีในโลกนะฮะโดยการขายอาวุธแล้วก็ประกาศว่าถ้าเกิดสงครามเมื่อไหร่ นะครับสหรัฐอเมริกาก็จะยืนข้างไต้หวันทันที ซึ่งแน่นอนนะกว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาถึง ผ่านนั้นไต้หวันก็คงตกเป็นของจีนเป็นที่เรียบร้อยการกดดันที่เกิดขึ้นเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในการเปลี่ยนแปลงไต้หวันให้กลายเป็นจีนนะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่ รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศมีหลายประเด็นนะที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของสถานการณ์สงครามที่กำลังบานปลายอย่างต่อเนื่องในยุโรปนะครับและฝั่งของ ตะวันออกกลาง เริ่มต้นนะปวดหนักเจ้าที่ระดับสูงของราวาปินดีนะครับออกมารับช่วยโกงเลือกตั้งเปลี่ยนผลผู้แพ้ให้กลายเป็นผู้ชนะ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งปากีสถานประกาศเตรียม จัดการสอบสวนหลังเจ้าที่ระดับสูงนะครับ ของเมืองลาวานปินดีนะครับซึ่งมีกองทัพปากีสถานตั้งอยู่ประกาศยอมรับ ว่าช่วยโกงเลือกตั้งนะครับ เพราะว่าทั้งนี้เจ้าที่ระดับสูงของเมืองนะครับเลียกัสอาลีนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาลาออกจากตำแหน่งและเข้ามอบตัวต่อตำรวจของปากีสถาน นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของ สื่อของอังกฤษมีการเปิดเผยเรื่องของ CCTV นะครับขบวนคอนวอยย้ายศพของลาวาวานีนะครับภรรยารูเรียประกาศสู้ทำหน้าที่แทนสามีชี้อเล็กซาน ตายเพราะ โนวิช็อกนะครับ เยอรมนีเรียกทูตรัสเซีย ขอพบด่วน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าภาพกล้องวงจรปิดนะครับพบขบวนคอนวอยนะครับตำรวจรัสเซียนำรถตู้สีขาวเชื่อนำร่างของอเล็กซา นาวานีนะครับไปห้องดับจิตที่เมืองซาเลคฮาร์ด ในเขตอาร์กติก ภรรยาม่ายยูเรีย นะครับประกาศเป็นผู้นำฝ่ายค้าน บอกว่าอเล็กเซโดนยาพิษ โนวิช็อกนะครับ ประหารเสียชีวิต ประกาศขอทำหน้าที่แทนสามีเรียกร้องประชาธิปไตยให้กับคนรัสเซียมีเสรีภาพอิสรภาพและความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนโลกตะวันตก นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์เดือด กลุ่มคู่อรินะครับเอริเทรียยกพวกต่อสู้กันกลางเมืองนะครับรถตำรวจโดนเผาวอด ตำรวจเจ็บครึ่งโหลนักการเมืองนะครับดัชขวาจัด จวกเละ ทำไมโลก ครึ่งโลกจึงได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าการยกพวกตีกันในระหว่างสองกลุ่ม อาริเอริเทรีย จงรักภักดีกับรัฐบาลเอริเทรียและกลุ่ม ต่อต้านเกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับที่กรุงเฮก เนเธอร์แลนด์รถตำรวจโดนเผาวอดหลายคันมีตำรวจรัชนะครับได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า6นายโดนจับไป13คนนักการเมืองขวาจัดรัชนะครับหวังขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่นะครับทนไม่ได้จวกเละ ทำไมโลกครึ่งโลกจึงได้อนุญาตมาที่นี่ได้ ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีดัชที่จะจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง นะครับในขณะที่อิสราเอลก็ ขีดเส้นตายนะครับ รีบ รอมชอม เริ่มรอมชอมต้นเดือนหน้าบุกเมืองราฟาถ้าฮามาสยังไม่ปล่อยตัวประกัน อิสราเอลขู่ เปิดฉากบุกเมืองราฟาถ้าตัวประกันไม่ได้รับอิสรภาพหลังจากการเริ่มต้นช่วง ศีลอดรอมฎอนนะครับซึ่งคาดกันว่าจะอยู่ราวเดือนหน้านะครับขณะที่กระทรวงสาธารณสุข กาซารายงานอัปเดตล่าสุดถูกรัฐยิวสังหารในสงครามทะลุแล้ว 29,000 คนเลยทีเดียว ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับร่างมติ UNSC ให้หยุดยิงชั่วคราวในฉนวนกาซา คัดค้านอิสราเอลบุกราฟา สหรัฐอเมริกาได้เสนอร่าง มติต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงชั่วคราวในสงครามอิสราเอลฮามาสรวมถึงการคัดค้านแผนของอิสราเอล ที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องปูติน มอบรถหรูเป็นของขวัญให้กับสหายรักคิมจองอึน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้มอบรถหรูคันหนึ่งซึ่งเป็นของขวัญ ให้กับผู้นำคิมจองอึนแก่เกาหลีเหนือไว้ขับเล่นตามอัธยาศัย ซึ่งถูกมองว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายละเมิดคำสั่งคว่ำบาตรขององค์การสหประชาชาติ เกาหลีเหนือและรัสเซียหันมาจับมือสร้างความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น หลังจากที่คิมจองอึนและปูติน พบกันที่รัสเซียเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว และต่างให้คำมั่นสัญญาว่าจะยกระดับการแลกเปลี่ยนความร่วมมือในทุกมิติ เพื่อร่วมมือกับการ ถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติกรณีรัสเซียทำสงครามรุกรานยูเครนและเรื่องเกาหลีเหนือเดินหน้าโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ที่ฝั่งสหรัฐนั้นไม่ยอมนะครับที่จะให้มีการพัฒนาเหนือกว่าตนเอง ในขณะที่ระอุการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนขยาย สู่แวดวงไบโอเทคสหรัฐอเมริกาก็มีการใกล้ที่จะออกกฎหมายกีดกัน บริษัทของจีนอ้างกระทบความมั่นคง ผลประโยชน์เรื่องของการค้า พวกสมาชิกรัฐสภาสหรัฐอเมริกาหวั่นไหวกันมากขึ้นเรื่อยๆว่าอเมริกันกำลังตกเป็นรองในการแข่งขันกับจีนในด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งพวกเขาเห็นว่าเสี่ยงต่อความมั่นคงแห่งชาติและผลประโยชน์ด้านการค้าและเศรษฐกิจของประเทศอย่างไรก็ดีผู้เชี่ยวชาญบางคนแย้มว่าการกีดกันบริษัทจีนมีแต่จะกระทบกับอเมริกันเสียเองในขณะที่ไทเปก็ฉุนขาด นะครับยามฝั่งจีนบุกขึ้นเรือนักท่องเที่ยวนะครับใกล้หมู่เกาะ จินเหมินสร้างความหวาดกลัวแก่คนไต้หวัน เจ้าที่ไต้หวันออกมาโวยวายกรณียามฝั่งของจีนบุกขึ้นเรือท่องเที่ยวบริเวณหมู่เกาะ จินเหมินใกล้มณฑลฟูเจียน ชี้เป็นพฤติกรรมสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวไต้หวันขณะที่กองทัพไต้หวันยันไม่มีแผนเข้าแทรกแซงเรื่องนี้ ไต้หวันเผชิญแรงกดดันอย่างจากจีนอย่างหนักหลังจากที่รองประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อนะครับจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า ซึ่งปักกิ่งมองว่าเป็นการแบ่งแยกดินแดนที่อันตราย ชนะศึกเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคมและก้าวขึ้นเป็นผู้นำ ไทเปคนใหม่ในขณะที่แพทย์ก็วุ่นหนักฮะ แพทย์ ฝึกหัดเกาหลีใต้กว่า 1,600 คนนะครับได้มีการแห่หยุดงานประท้วงรัฐเพิ่มโควต้านักศึกษาแพทย์ แพทย์ฝึกหัดกว่า 1,600 คนตามโรงพยาบาลใหญ่ๆทั่วเกาหลีใต้ นัดประงานเพื่อประท้วงแผนของรัฐบาลที่จะเพิ่มจำนวนโควต้านักศึกษาแพทย์ ท่ามกลางความกังวลว่าสถานการณ์เช่นนี้อาจจะส่งผลต่อการผ่าตัด และการรักษาแพทย์ผู้ป่วย เกิดความล่าช้านะครับรัฐบาล ประธานาธิบดียุนซุกยอนซึ่ง มีแผนที่จะให้วิทยาลัยแพทย์ต่างๆในเกาหลีใต้เปิดรับนักศึกษาเพิ่มอีก 2,000 คนภายในปี 2025 จากปัจจุบันที่รับราว 3,000 คนนะครับและยังตั้งเป้าจะเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์ให้ได้ถึง 10,000 คนในเวลา 2 ปี 2035 เพื่อแก้ไขปัญหาแพทย์ขาดแคลน อย่างไรก็ตามคนแวดวงทางการแพทย์ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ปรากฏว่ามีแพทย์ฝึกหัดราว 6,400 คนจากทั้งหมด 13,000 คนจากโรงพยาบาลใหญ่ๆ ประท้วงด้วยการยื่นใบลาออกเมื่อเวลา 23 นาฬิกาและพบว่าแพทย์ที่ลาออกแล้วอย่างน้อย 1,630 คนตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้ นะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรี ฮันดักซูออกมาวิงวอนแพทย์ว่าอย่าทำนำชีวิตของผู้ป่วยมาเป็นตัวประกันพร้อมกำหนดมาตรการฉุกเฉินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกับผู้ป่วยเช่นใช้ระบบ รักษาทางไกลบริการทางโรงพยาบาลของรัฐและ เปิดสถานพยาบาลของกองทัพเพื่อช่วยประชาชนอย่างไรก็ดีแพทย์และองค์กรแพทย์ เกาหลีใต้นะครับยืนยันว่าแพทย์มีจำนวนเพียงพออยู่แล้วและมาการเพิ่มจำนวนนักศึกษามากขึ้นก็จะนำไปสู่นะครับกระบวนการรักษาที่ไม่จำเป็นและสิ้นเปลืองงบประมาณของแผนประกันสุขภาพ แห่งชาติด้วย ในขณะที่ฮิลลารีคลินตันนะฮะก็มีการจวก เละอ้างทรัมป์นะครับเตรียมใช้กำลังทหารกับประชาชนในอเมริกันเล็งถอนสหรัฐอเมริกาจากนาโต้อึ้ง มีปูตินโผล่ภายในรีพับลิกันนะครับแต่ไม่แคร์เปิดรองเท้าทองคำของทรัมป์ ราว400ดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าฮิลลารีคลินตันนะครับประกาศกลางที่ประชุมความมั่นคงมิวนิกนะครับถึงภัย หากปรับโดนัลด์ทรัมป์เกิดชนะการเลือกตั้งปลายปีนี้เชื่อจะทำตามคำขู่เป็นเผด็จการในวันแรกใช้กองทัพสหรัฐอเมริกา ชนสั่ง สหรัฐถอนตัวออกจากนาโต้ส่วนอดีตสสรีพับลิกันลิชเชนีนะครับยืนยันพรรครีพับลิกัน เปลี่ยนไปนะฮะมีมุ้งปูตินโปรกลางพรรคเห็นชัดหลังอเล็กซานาวานีเสียชีวิตในเรือนจำด้านทรัมป์ไม่แคร์เปิดตัวรองเท้ากีฬา สนธิราคา399ดอลลาร์แต่อึ้ง ทว่า CEO รัสเซียชนะประมูลรุ่น limited ไปได้ 9,000 ดอลลาร์พร้อมลายเซ็น เรื่องของรัสเซียนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังหนัก หลังจากที่วลาดาเมียร์ปูตินก็แสบก็จัดการอเล็กซานาวานีนะครับจนกระทั่งเขาเสียชีวิตก็มีการกล่าวหาว่ามีการใช้ยาพิษนะครับในการลอบสังหาร นะครับผู้นำฝ่ายค้านซึ่งภรรยาเขาก็พร้อมที่จะทำการลุกฮือขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไปในการสู้กับวลาดาเมียร์ปูติน โดยสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับปูตินฮะก็ให้การสนับสนุนลักษณะการต่อสู้ดังกล่าว ทำให้รัสเซียนั้นจะเกิดความอ่อนแอลงในขณะที่รัสเซียก็ผูกความสัมพันธ์กับคิมจองอึนนะครับด้วยการ มอบรถหรูนะครับให้กับคิมจองอึนโดยวลาดาเมียร์ปูติน เหตุการณ์ที่น่าสนใจคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของไต้หวัน นะครับหลังจากที่ได้ ประธานาธิบดีคนใหม่ซึ่งประธานาธิบดีไต้หวันคนนี้ก็ปรากฏว่าเป็นฝ่ายของสหรัฐอเมริกา นะครับหลังจากได้มาถึงแม้ว่าเสียงในสภาส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงของฝั่งจีนนะครับจีน เมื่อได้ผู้นำคนใหม่ซึ่ง เข้ามาบริหาร นะครับปรากฏว่าก็มีการกดดันนะครับในส่วนของไต้หวันอย่างต่อเนื่อง นะครับการกดดันไต้หวันนั้นไม่ต้องการให้ไต้หวันแบ่งแยกตนเองประกาศอิสรภาพ นะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทางจีนทำการกดดันที่ผ่านมาก็ทำการซ้อมรบหลายต่อหลายครั้งแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ของไต้หวัน ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็ให้การสนับสนุนไต้หวันด้วยการขายอาวุธ นะครับของฟรีไม่มีในโลกนะฮะโดยการขายอาวุธแล้วก็ประกาศว่าถ้าเกิดสงครามเมื่อไหร่ นะครับสหรัฐอเมริกาก็จะยืนข้างไต้หวันทันที ซึ่งแน่นอนนะกว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาถึง ผ่านนั้นไต้หวันก็คงตกเป็นของจีนเป็นที่เรียบร้อยการกดดันที่เกิดขึ้นเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองในการเปลี่ยนแปลงไต้หวันให้กลายเป็นจีนนะฮะของจีนโดยสมบูรณ์ 100% นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ